Nhớ rồi chủ này cái tin nên trả lúc nào cũng cho bé muốn cho xò xò keng yaj là do ณัฐพล สืบศักดิ์วงศ์มุนยีใช้ลุตลาญอจหองจงเมสอ ลุติเก่าเปล่าลุยาลินดูทรงออเชียชีปัวจจอสส Keeb yaj là do ณัฐพล สืบศักดิ์วงศ์ หัวย่อจะลู่รอเก่าจอเก่าชาจงพบพระเสียงจังหวัดตาต้องรอรอหนึ่งคณะหัวห่อหรือเทียอีจงตุ้หลวนใจหลัวต้องยีมูใช้อีจงเป้เสงเดี๋ยวสิกุตินิ่งชาหัวย่อเทาลุตลาในปราซาจงเมสอเสียงจังหวัดตาเดอ หนือเทียหนือคณะเตามูลจอจงเป้เสงเทียจะตุลาตุลัวชิทาจอเกวลาวลัวเทียหนึ่งกูเตาหายอัวเจ้าเจ้าอีจงเดี๋ยวสิกุตินิ่งชาแล้วอีจงเป้เสงย่อเจ้าเฮาลุตลาเฮาเขาว่าแล้วเตาซับพ่อเทียเตาป้าหนือเทียเตาป้าพระอนาคตใหม่เทียจีตาลินแต่รู้เชื่อหาอัวหนือท่านตอนจีลุตลาเทียอัวเจ้าเจ้าเจ้าอัวเป้เสงย่อเจ้าเฮาลุตลาเดอกูมวยป้าเมียตู้ลัวหลอนเฉียหนือให้เจ้าหนือให้เตียเหลินยอเตาหนือ อ่ายออีตัวเฉยเจยอละมัวผู้แทนต่อการเดินหนือเทลิเป้าเตียจะมีหยวนไปเยอะจะตู้ลัวลานเจเทียจีนอลูยาลินเตอขอนอยเขาอัวเจ้าวัวผู้แทนเก่งยาเลยยาสสเก่งยาเดอหนือว่าเจ้าเสียจอนเดอจะมีหยวนเห็นขอนอยเขาอัวเตาเจ้าวัวอีได้ดัวป่อเตาไฮเตียหนือจียาเตียไว้ตัวผู้แทนเจ้าเจ้าที่หนึ่งรงซื้อแต่ชีเจ้าที่หนึ่งว่าลันเจดีมัวเราเจ้าที่หนึ่งเสียองค์ค้าเต้นเดอเราหนือยิ่งย่อเลยตัวผู้แทนว่าเขาหลุดจนเลยอีอย่างเกาหลีเทีย เจ้าลิสอสื่อเดอลุ่นจงไม่สอกูเตาไฮเตอจีไฮเตียพรรคอนาคตใหม่เทียจอจ้อแล้วกูเตาลมูชิถาเจ้าขอเรายลมูอัวเขาหรือกลางเมือนเจ้าเขาจะท้องถิ่นแล้วยาอัวเขาหรือกลางเมืองเจ้าเต้รอเมนเดอ แล้วกูเต้าขี้รู้ขอจงเทียขี้เจ้าเก๋จอจอไปเสงอัวมัวรู้เป็นสื่อเทียมัวเจ้าเก๋เจิ้งเจเราหมูสมะ เฉยเจนแต่พรรคอนาคตใหม่เรามุนจอเราชี้ตือ อัวหนออัวจือเจ้าเต้รอเมยลินเดอแต่ชีนอกูมัวจอเป้เสงแล้วยังมัวจอตู้หลวนใส่หลัวอัวมัวเป็นสื่อที่มัวเก๋เจิ้งเจจงเล่นเตาตู่เราหมูสมะยืนกาจะหาพรรคอนาคตใหม่อย่างเตาเกินเกาหลี